สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมารีวิวตัว GG-1000-1ADR นะครับ <coughs> ตัวเนี้ย บอกเลยว่า เป็นตัวที่ ผมว่าแม่งคุ้มสุดละ ทั้งด้านราคาทั้งด้านลูกเล่นนะฮะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มกันเลย ผมขอเริ่มที่สายนะฮะ ตัวเนี้ย มันจัดอยู่ใน master เห็นไหมฮะ สายมันจะ ใช้กับตัว master อีกตัวนึงได้เลย ก็คือเนี่ย สายเดียวกันเห็นไหม สายหล่อมาเป็นแบบ มีลายเลยนะฮะ ตัวนี้บ้านเราก็คือ ปกติเลย World Time Water 20 บาร์เลสิตนะครับ นี่ ดูที่ตัวเรือนทั้งหมด นี่หมุด ล็อกสาย ปุ่มต่างๆตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลส จะเรียกว่ายังไงดีสแตนเลสแต่มันทำให้มันแบบ ด้านๆนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเป็นสแตนเลสไม่เงาสักเท่าไหร่แล้วก็ เจียเหลี่ยมขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ หมุดนี่ก็ลมดำมานะครับดูดีๆ นี่จะเป็นฝาหลังนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ติดสติกเกอร์ CMG มานะฮะ ฝาหลังก็คือนี่เลย4ตัวนี้คือ number series เครื่องนะครับ นี่คือ number series รุ่นนะฮะ ปั๊มมาจากที่ไหนเรามาดูกัน Stainless Steel Black Japan Move นะครับ Case in Thailand เหมือนเดิมนะครับ ตามนั้น นี้จะเป็นสายสั้น Twin Sensor ปั๊มมานูนๆครับ นะฮะ เนี่ยนี้ที่รัดสายตัวนี้จะเป็นที่รัดสายยางนะครับ ไม่เหมือนผิดกับตัวที่แล้วที่ เป็นสแตนเลส เรามาดูที่รัดสายตัวนี้หน่อยปั๊มอะไรมา ตัวนี้เป็นเคสของ support มาจาก China นะครับ เห็นเงินเต็มๆนะฮะ ตัวนี้กับราคา 11,000 กับส่วนลดที่ผมลดให้หน้าร้านเนี่ย ผมบอกเลย คุ้มสุดๆ คุ้มเพราะอะไรหนึ่งลูกเล่นครับลูกเล่นตัวเนี้ย เราปกติเนาะเราไม่ต้องไปพูดอะไรกันมาก กดปุ่มนี้ complete เนี่ย กดปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับ มีเข็มทิศ มีเข็มทิศ เราดูเป็นองศาได้ที่นี่นะฮะมันจะบอกทิศเหนือทิศใต้เลยนะครับหรือว่าจะดูที่เข็มสั้นๆเอ้ยเข็มยาวๆเนี่ยครับเห็นไหม ครับมันจะวิ่งเลยมันจะวิ่งไปหาทิศเหนือทันที นะฮะจบการทำงาน นะฮะจบการทำงานนี่คือเข้ามาในกะปกติเลย ไอ สอนเหลืองๆนี่ก็จะไปที่ time เหมือนเดิม หรือจะกดตัวนี้ นะฮะ ปั๊บ อุณหภูมิครับเห็นไหมครับ จบการทำงาน นะฮะ ไม่มีอะไรมาก ปุ่มไฟครับ เรามาดูไฟกันนี่ สว่างจ้านะครับ แล้วก็ พายน้ำเนี่ย สุดๆที่เห็นเนี่ยตัวเลขขีดตรงนี้นี่คือพายน้ำทั้งหมดนะฮะ โอเค เอาเป็นว่า สนใจติดต่อมาได้เลยครับตัวนี้มีส่วนลดนะฮะมีส่วนลดให้ตอนนี้มี ส่วนลดให้ แล้วเราเจอกัน ขอบคุณครับ